สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่จะมาแบ่งปัน คาถาเรียกเงินจาก ภายในจิตใจค่ะ คุณไม่ต้องโพสต์ลงเฟซก็ได้ แต่ที่พี่นิดโพสต์ลงเฟซพี่นิดให้ค่ะ ให้กับลูกค้าให้กับตัวแทน พี่นิดนะคะ ที่ คือแบบมีบุญเสมอกัน จะได้เห็นที่เราโพสต์ลงเฟซค่ะ ใครเอาไปใช้ก็ได้เห็นผลค่ะ พี่นิดชอบ อธิษฐานจิตแบบเนี้ย จิตในจิตใต้สำนึกตลอด ถ้าเรารู้สึกแบบนี้ คุณจะ สบายใจ แล้วคุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเองค่ะ มีเหลือเฟือนะคะ แนะนำตัวก่อนนะคะ พี่นิดก็ มาเขาเรียกอะไรขายของออนไลน์มาหลายปีค่ะ เลยได้มารู้จักนะคะ คลิปมหากาพย์ของครูสิตา 21 วัน ครูก็สอนในเรื่องการโปรแกรมจิตเนาะ แล้วเราก็โปรแกรมจิตนะคะ ได้ในสิ่งที่เราต้องการเยอะแยะมากมาย เงินทองข้าวของของขวัญของฝาก ได้จากผู้คนคอยเอาให้เรานิดๆหน่อยๆคือว่าดีค่ะนะคะ เราก็เลยอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่ง หรือบางทีลูกค้าเราในระยะเวลา 5 ปีที่เราขายของออนไลน์มานะคะ อาจจะเลิกขายกันไปแล้วนะคะ อยู่ไม่รู้ทิศทางไหนนะคะ วันนี้นะคะพี่นิดก็อยากจะมาให้พวกคุณค่ะนะคะ แล้วก็มาให้ลูกค้าค่ะ ที่เป็นลูกค้าพี่นิดให้ลูกค้าได้เงินคืนนะคะ ไม่ว่าคุณคือมันเป็นการโปรแกรมจิตเนี่ยค่ะนะคะ เขาเอ่นไว้อย่าง สมองคนเรากับร่างกายเราเนี่ยคือจิตใต้สำนึกค่ะนะคะ นอกเหนือจากการที่เรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลได้ใช่ไหม นี่ค่ะ ก็อ่านหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหลักฐานให้กับพี่นิดอีกเล่มหนึ่งค่ะนะคะ คือคนร่างกายคนเราหรือสมองของเราเนี่ย สามารถรับรู้ทุกสรรพสิ่งในส่วนที่เราคิดพูดทำเพราะว่าสมองจะมีเส้นเลือดที่เชื่อมต่อกับร่างกายเราทุกส่วนนะคะ นะคะ <laughs> ไปซื้อมาอ่านได้ค่ะนะคะ หนังสือระดับโลกนะคะ เอาเวลาที่เหลือมาอ่านหนังสือก็จะทำให้เรามีความสุขนะคะ มีสติรู้อะไรมากขึ้นไม่ใช่รู้แค่จุดเดิมๆนะคะนะคะ นั่นแหละ ก็เนี่ยพอพี่ไปดูคลิปมหากาพย์สามารถดึงดูดเงิน แล้วก็ ขายของบางทีขายดีแล้ว มันก็มีหลุดบ้าง บอกเลยพี่นิดพอพี่นิดหลุด เรารู้สึกว่าปัจจุบันกับปัจจุบัน แต่ถ้าเรารู้สึกว่าภายในเราอิ่มเต็ม ในสิ่งที่เราอธิษฐานจิตใช่ไหมคุณเขียนเป้าหมายไว้อะคุณอย่าลืมเป้าหมายคุณค่ะ เวลาจะเดินนั่งไปไหนมาไหนค่ะ อย่าลืมเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ แล้วก็รู้สึกว่ามันได้แล้ว อย่าไปมัวแต่นึกกับปัจจุบัน พี่ถ้าหนูมีหนี้อ่ะ แล้วหนูจะฝึกจิตยังไงแล้วหนูทุกข์ใจอย่างเงี้ยเรื่องแฟนเรื่องกูก็พี่อ่ะ <laughs> เลิกพูดเลิกพูดพูดกูพี่ผ่านมาหมดแล้วนะคะแม่นิดผ่านมาหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง คุณสามารถ เคลียร์จิตเคลียร์ใจคุณให้จิตใต้สำนึกอ่ะ ทุกครั้งที่พี่เดินไปไหนมาไหนพี่จะบอกตัวเองเสมอว่า ขอบคุณเงินที่รักฉันฉันรักเงินเงินทองไหลมาเทมาทุกทิศทุกทางฉันได้รับการสนับสนุนจากทุกทิศทุกทางพี่จะพูดกับตัวเองประมาณนี้ เวลา เรารู้แล้วว่า กลุ่มคนที่คุณคิดว่าเขาต้องมาพูดลบกับเราแน่นอนฉันก็จะหลีกเลี่ยง เพราะในขณะที่เรากำลังฝึกเขาเรียกว่ากำลังสร้างตัว ของตัวเราเองเราเพิ่งเริ่มต้นรู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลใช่ไหม เราอย่าเอาสายตาหูจมูกเราไปเสพสิ่งที่มันไม่ทำให้จิตใจเราสบายใจ ให้เรา ไปเสพแต่สิ่งที่เราต้องการ มองภาพในสิ่งที่เราต้องการ ขายของวนไป ฟังเพลงคลาสสิกวนไปทำให้ตัวเองให้มีความสุข มันก็จะทำให้เราดึงดูด ในสิ่งที่เราต้องการ ข่าวลบๆเรื่องลบๆไม่เอา หรือหนัง ฟังเพลงเศร้าๆมันอาจจะมีมาบ้างแต่ก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่รับแบบนี้แต่เราก็ไม่ถึงกับปฏิเสธที่แบบว่า จะอยู่กับคนเหล่านี้ไม่ได้ แต่เราให้อธิษฐานจิตว่าวันนี้นะคะถ้าคุณอยากจะเจอแต่คนร่าเริงยิ้มแจ่มใส พอคุณโปรแกรมตัวเองเสร็จปุ๊บ คุณรู้สึกไปเลยว่าวันนี้จะเจอแต่คนดีๆ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครเขาจะดีกับคุณเขาจะน่ารักกับคุณเขาจะยิ้มเขาจะทำให้คุณมีความสุขอ่ะ พอคุณคิดบวกไปแล้วเนี่ยทีนี้คุณจะรู้สึกมีความสุข คนคนนั้นเขาก็จะมาทำให้เรามีความสุขจริงๆค่ะให้เชื่อฟังดูนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะนี่แหละนะคะ ผลลัพธ์ของการโปรแกรมจิตวันนี้นะคะไม่ต้องขอเงินอะไรแฟนเลยค่ะนะยื่นให้เองเลยค่ะนะคะ วันนี้จะมาพาโปรแกรมจิตคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่เคยพูดลบกับเงินมามากมายมหาศาลนะคะอันดับแรกค่ะนะคะขอโทษเงินนะขอโทษเงินก่อนนะคะ บอกเลยว่ามันดีต่อใจจริงๆค่ะขอโทษเงินนะที่ฉันเคยพูดลบๆกับเงินอย่างเช่นเงินหายาก เงินไม่มี เงินหามาได้ใช้แต่หนี้เงินหมุน เงินคำว่าเงินหมุนเนี่ยเขาไม่ให้พูดนะคะเงิน อะไรอีกอะที่เราชอบพูดอะเราขอโทษคำเหล่านี้ ขอให้หมดไปจากชีวิตเราได้ไหมเราไม่ต้องการแล้ว หรือเราเผลอพูดขึ้นมาแล้วก็ตบปากตัวเองไม่เอาฉันมีเงินเหลือเฟือ ไม่ไม่ไม่ฉันมีเงินเหลือเฟือฉันมีเงินเยอะแยะให้พูดแบบนี้กับตัวเองข้างในใจ เริ่มเอาลูกชายตื่นแล้ว เอา นอนลูกนอนนอนนอน นอนแล้ว ขออยากกินน้ำ <laughs> คอแห้ง เดี๋ยวนะขอกินน้ำแป๊บนึง มาเริ่มกันเลย ไม่ว่าจะเงินเท่าไหร่5 บาท 10 บาทมีอยู่ตอนนี้ ขอบคุณยิ่งขอบคุณได้มากเท่าไหร่ยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ขอบคุณเงินที่รักฉัน ฉันรักเงิน เงินทองไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลา ฉันมีเงินเหลือเฟือ เงินเก่ายังไม่ทันใช้ เงินใหม่มาอีกแล้ว เงินของฉันผลิดอกออกผลมากมายเพิ่มพูนทวีคูณ เงินรักฉัน ลูกค้าโอนเงินสั่งซื้อให้ฉันง่ายๆ สบายๆ
ไม่แสบตาเหรอลูกเนี่ย
เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้ว เราพาลูกไปซื้อระบายสีหรือยัง เดี๋ยวก็ลืมอ่ะ ขอบคุณเงินที่รักฉัน ฉันรักเงิน ภาษาการเงินอ่ะ เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด แต่พี่พูดย่อๆเท่านี้ เหมือนคุณอยากจะมีเงินเก็บใช่ไหม คุณก็สั่งตัวเองเลย ฉันมีเงินเก็บทุกวัน ฉันมีเงินเก็บทุกเดือน ฉันหาเงินเก่ง ฉันหาเงินง่าย ฉันเสกเงินได้ ฉันเนรมิตเงินได้ ฉันมีเงินเพิ่มพูนทวีคูณ เข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง อธิษฐานจิต คิดในใจ ต่อไปนี้จะมีผู้คนมากมาย โอนเงินให้ฉันทุกทิศทุกทาง ด้วยแรงอธิษฐานจิต มีแต่คนรักฉันอยากจะเอาเงินมาให้ครอบครัวฉันใช้ ฟรีๆ ทุกทิศทุกทาง ยิ่งฉันสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากมายเท่าไหร่ ฉันยิ่งได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลจาก ผู้คนมากมาย ได้เงินมาฟรีๆ ได้ข้าวได้ของ โชคดี มีโชคลาภจากทุกทิศทุกทาง ให้คุณรู้สึกไปเลยว่าตอนนี้คุณมั่งคั่งเรียบร้อยแล้ว หรือ ดีกว่าคุณไปคิดลบไหมนะคะ วันนี้ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ คุณรู้สึกว่าคุณมีเงินเยอะแยะมากมายถาโถมเข้ามาหาตัวคุณเนี่ย ครอบครัวคุณเนี่ยตลอดเวลา หรือบางทีรู้สึกไปเลยก่อนนอนให้พูดก่อนนอน สิ่งนี้ให้พูดก่อนนอน แล้วก็บางทีทุกขณะจิตที่เดินไป คุณพูดกับเงินจนกว่าคุณจะมีสติ จนกว่าคุณจะมีความรู้สึก พองฟู รู้สึกดีใจ รู้สึกว่าคุณมั่งคั่งเหลือเฟือ นั่นแหละพูดจนกว่าเงินมันจะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ พอคุณมีสติค่ะคุณก็จะหาทางออกในการหาเงินได้ เชื่อไม่เชื่อลอง ขอบคุณบ่อยๆซ้ำๆนะคะแล้วคุณก็จะมีทางในการหาเงิน ง่ายๆสบายๆทีเนี้ยจากที่คุณบอกว่าหาเงินยากเงินก็จะหาง่าย โอกาส ในโลกออนไลน์เนี่ยเยอะแยะมากมาย อยู่ที่คุณจะเอาหรือเปล่าเท่านั้นเองคุณเปิดใจรับหรือเปล่าค่ะ พอโปรแกรมแบบนี้บ่อยๆซ้ำๆซากๆแล้วทีเนี้ยคุณรู้สึกว่าคุณได้ในสิ่งที่คุณขอเลยนะเหมือน ใน YouTube เขาก็จะสอนวิธีการโปรแกรมจิตในเรื่องลอตเตอรี่เนาะ คุณเข้าไปดูได้นะคะ บางอันเขาได้เงินจริงๆนะดูบ่อยๆ <coughs> สมมติลองคิดบวกนะ <coughs> จากที่เราคิดลบเนาะ คิดว่าเราถูกลอตเตอรี่อะ รางวัลที่1 6 ล้านบาทแล้วกัน ถ้าวันนี้เราถูกรางวัลลอตเตอรี่6 ล้านบาทอะคุณก็จินตนาการไปเลย6 ล้านบาทจะเอาไปทำอะไรดีแต่อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนี้นะ <coughs> ให้คุณรู้สึกว่าคุณมีเหลือเฟือก่อน ถ้ามึงได้จริงๆมึงปิดหนี้แน่นอนแต่ให้ตอนนี้ให้รู้สึกอะ ว่าถ้าสมมติว่าเราถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ถ้าสมมติว่าวันนี้เราขายของยอดขายได้หลักล้านได้หลักแสน หรือได้หลักหมื่นอะ เราจะเอาเงินไปทำอะไรวะอะไรเงี้ยหรือเราโปรแกรมจิตแล้ว อะไรเงี้ยถูกได้ยอดขายมากขึ้นหรือขายของที่มีอยู่หมดมากขึ้นอ่ะเราจะเอาเงินไปทำอะไรหรือสมมติว่าคุณถูก เงินลอตเตอรี่รางวัลที่1ได้เงิน6 ล้านบาทเราจะไปทำอะไรดีนะเราก็จินตนาการเพลินๆไปมันก็มีความสุขดีนะ มันก็ดีเราเอาสมองไปคิดเรื่องลบนะทุกคนมันก็รู้สึกดีค่ะนะคะ มันทำให้เรามีความสุขอันดับแรกค่ะมันทำให้เราไม่ต้องทุกข์ใจมันทำให้เรามีความสุขง่ายๆค่ะคุณลองคิดดูถ้าวันนี้คุณถูกรางวัลที่1คุณจะเอาเงินไปทำอะไรนะ พี่นะก็ลงทุนเนาะลงทุนเพื่อเปลี่ยนชีวิตนะ นะคะ พี่ก็รักกระเป๋ารักทรัพย์มากค่ะนะแต่ว่าเราบวกไม่ขาดสักทีก็ขอภาวนาให้ตัวเองบวกขาดนะคะ <laughs> นะคะ แล้วก็จะซื้อบ้านเป็นของตัวเองนะคะหลังละสักล้านกว่าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็จินตนาการไปเห็นรูปบ้านซื้อรถสักคันหนึ่งเป็นของตัวเองให้แม่ ทำบ้านข้างล่างเสร็จสักหนึ่งก้อนให้เงินน้องเพื่อจะไปอยู่กับแม่เลี้ยงแม่ทำอะไรก็ได้ที่เขารักของเขาอะที่บ้านอะไรอย่างนี้ นะคะ มันคุณก็จินตนาการไปว่ามันก็ดีนะถ้าหรือว่าวันนี้ ภายใน1 ปีเรามียอดขายเรามีเงินเก็บมากขึ้น หลากหลายหมื่นหลักแสน อยู่ดีเราก็มีเงินลงทุนมีกำไรหลักล้านเราจะทำยังไงดีมา คิดแบบนี้ <laughs> คิดแบบนี้มันจะทำให้เรามีความสุขมีสติมากกว่าการที่แบบว่าเรามานั่งคิดลบไม่ว่าคุณจะเจอสภาวะ เรื่องอะไรก็ช่างสี่เขาเรียกอะ สี่ด้านของชีวิตอะเขาเรียกอะไรการงานการเงินความรักสุขภาพเนาะเอาสี่ด้านของชีวิต มันดีนะมันทำขอบคุณมากๆนะที่ทำให้เรามีความสุขภาพดีผิวพรรณดีกินอะไรก็รู้สึกไปเลยว่าวันนี้ฉันหุ่นดีผิวพรรณดี <laughs> เดินไปไหนตรงไปตรงไหนมาไหนเลย เห็น สมมติว่าคุณแอบรักใครอยู่ใช่ไหม <laughs> แล้วเขาไม่ได้รักคุณอ่ะอย่างน้อยนะก็ยังเห็นหน้ามาทำให้เรารู้สึกดีนะก็รู้สึกรักเขาอ่ะยังไงยังไงก็ อย่าไปรู้สึกเจ็บเพราะการที่ไม่ได้ครอบครองเขาให้รู้สึกว่าอย่างน้อยเขาก็มาน่ารักให้เราได้เห็นทุกวันนะอะไรอย่างเงี้ย ให้รู้สึกแบบนี้นะคะเหมือนเขาเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้รู้สึกว่าเขาเป็นดารา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะให้รู้สึกไปเลยค่ะนะคะ ผู้หญิงนะคะต้องการให้ผู้ชายเลี้ยงค่ะนะคะไม่มีผู้หญิงคนไหนที่แบบ นะคะอยากจะไปเลี้ยงผู้ชายหรอกค่ะนะคะบอกไว้เลยค่ะนะคะ <laughs> นะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะบ๊ายบายสวัสดีค่ะนะคะพ่อรักถึงจะมาแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะอยากจะเป็นลูกที่ดีของแม่อยากจะเป็นแม่ที่ดีของลูกนะคะเราก็อยากจะมีชีวิตที่ดีเพื่อ ทำอะไรดีให้กับสังคมค่ะนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ